เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับก็คลิปนี้นะต่อจากใน stream นะครับเพราะว่าใน stream เนี่ยเราลองเซตเรื่องของ rune นะว่าจะขายแบบไหนนะทีนี้นะครับก็จะมาทำคอนเทนต์นะสำหรับผู้เล่นนะครับที่บ้านยังไม่โตมากที่เป็นบ้านเด็กนะเรียกว่าบ้านเด็กเลยไหม บ้านที่เรียกว่ายังไม่โตมาก rune ยังไม่เยอะมากนะครับจะคัดยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันส่วน นะครับถ้าอีกแบบนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของการคัด rune ที่แบบค่อนข้างเข้มข้นเนี่ยคัดยังไงเดี๋ยวอันนี้ผม อาจจะต้องไปลองจาก ID ตัวเองนะประสบการณ์แบบว่าการเก็บ แล้วก็คัดให้มันดีที่สุดเดี๋ยวค่อยมาทำคลิปนะครับวันนี้ก็เอาเป็นของผู้เล่นใหม่ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเนาะ ซึ่งนะครับหลายๆคนน่าจะประสบปัญหานี้อยู่ก็คือฟาร์มแล้ว rune เต็ม <laughs> นะครับผมก็ลืมดูกระเป๋าเต็มเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปเคลียร์ rune ในคลังเนาะแล้วก็ พยายามเคลียร์ rune ในคลังนั้นไปนะแล้วมาฟาร์มนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เพื่อนๆถามว่า ตัวของนะครับ ID เนี่ย ไอ้ scroll เนี่ยเราจะได้เพิ่มตอนไหนนะครับซึ่งถ้า level up เนี่ยมันได้เลยนะครับแต่ถ้าเสาใครยังไม่เต็มเนี่ย ID เนี่ยของผมเสาไม่เต็มนะครับมันจะได้เป็นสมุดนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ ID เสาเต็มแล้วหรือว่าอัพจนเต็มแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น scroll ไปเลยนะครับก็คือได้ไปเลยนะเพื่อนๆนะครับอ่ะ ทีนี้เรื่องของการขาย rune นะครับเราขี้เกียจมานั่งจิ้มทีละเม็ดใช่ไหมเผื่อเราฟาร์มแล้วได้30เม็ดเนาะก็เพื่อนๆนะสามารถนะครับ มาเลือกที่ขายไอเทมที่เลือกนะแล้วก็ นี่ขายไอเทมนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าตรงนี้ก่อนนะ ซึ่งนะครับมันเขาก็จะแบ่งออกเป็น rune artifact แล้วก็หินลับนะครับคลิปนี้เราจะมาดูเรื่องของ rune ก่อนนะครับผมใครอยากดูไหนเพิ่มก็กดคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมทยอยทำให้เนาะ นะครับทีนี้นะครับผมอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างที่ขายเหมือนเดิมเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น rune นะครับประเภท rune ส่วนใหญ่นะผมอยากให้เพื่อนๆนะครับใครที่เพิ่งเล่นหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเริ่มเก็บ rune ที่6ดาวไปเลยนะครับนะฮะ แล้วก็ rune 6ดาวถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่นะ6ดาวเนาะแล้วก็ติ๊กนะครับหายากกับฮีโร่นะฮะ หรืออาจจะเอาหายากไปไหม ถ้าใครอยากได้หายากด้วยก็ อาจจะไม่เอาก็ได้เพราะว่าผมมองว่า rune หายากเนี่ยบางทีนะครับมันค่อนข้างเปลือง mana ในการบวกเนาะ นะได้มาถามว่าใช้ได้แป๊บเดียวนะซึ่งถ้าเราเกิด เอาแบบว่าเก็บฮีโร่ไปเลยเนี่ยนะ ID เราจะเติบโตได้มากกว่านะครับซึ่งก็จะเอาเป็นฮีโร่กับตำนานแล้วกันนะ2อย่างนะครับ ถ้าใคร ID โตไปกว่านั้นอีกนะก็ติ๊กฮีโร่นะก็คือขายฮีโร่ตรงนี้ไปเลยนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนของ สถานะหลักนะครับช่องเบอร์2เนี่ยอันนี้คืออันที่เราไม่เอานะก็ให้ตั้งตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่ไม่เอาก็คืออันนี้คือ ตัวเลือกการขายคุณสมบัตินะครับหลักที่จะไม่ได้รับ ผลกระทบนะครับก็คืออันไหนไม่เอาติ๊กออกนะครับเนี่ยช่อง2จะไม่เอาค่าดิบเลยนะครับแล้วก็ช่อง4ไม่เอาค่าดิบนะครับ ช่อง4แล้วก็ช่อง6นะครับเหมือนกันเนาะไม่เอาค่าดิบแบบนี้นะครับทีนี้ ไอ้ตรงนี้เพื่อนๆทำความเข้าใจนิดนึงนะอันนี้คือยกเว้นการขายนะครับสิ่งที่เราจะเข้าไปตั้งตรงนี้เนาะเป็นของอัปเดตใหม่เข้ามานะครับ หน้าตาก็จะเยอะเลย ทีนี้นะครับ เราอย่าไปมองว่ามันเยอะนะครับ มองว่ามันเป็นแท็บหนึ่งแท็บในการตั้งเนาะ ช่องแรกนะครับ เพื่อนๆ ผมขอให้เพื่อนๆตั้งที่ golem ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ให้เลือกนะครับ rune ที่เราคิดว่าเราจะเก็บนะครับ ใน golem มีอะไรบ้าง มีฉับไว มีดาบ พิฆาตซินท่านะฮะ แล้วก็พลังถูกไหม มีอะไรไหม น่าจะประมาณนี้เนาะนะครับ ทีเนี้ย rune ที่เราจะเก็บใช่ไหมผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่จะใช้อะไรครับ พิฆาต ฉับไว ซินท่า ดาบเนาะ เราก็ติ๊กเลือก4อัน หรือนะครับ ใครอยากจะติ๊กแค่2อันก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวแท็บที่2ก็ไปติ๊กใหม่นะ แต่ผมว่า อันนี้เราคือเรารวมไปเลยแล้วกันเนาะ แต่ถ้าเกิดใครอยากคัดเข้มข้นกว่านี้ก็สามารถเจาะเป็นชนิดของ rune ได้นะครับ ทีนี้ rune ที่ผมจะเก็บนะก็เก็บตั้งแต่ฮีโร่นะครับก็คือสีม่วงขึ้นไปจนถึงตำนานนะครับ เป็น rune เกรด6ดาวเนาะ ก็กดเลือกนะครับ อันนี้ก็เป็นคือเป็นเซตนะ แล้วนี่ก็คือเกรด rune นะครับ อันนี้คือเกรด rune นะ เกรด rune ก็คือตำนานกับฮีโร่นะครับ ทีนี้ในเรื่องของ ตามชื่อ rune นะครับ อันนี้ก็ใช่กับไม่ใช่เนาะ นะครับ เก็บอะไรบ้างนะ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ก็ speed นะครับ4 HP 5 Def 5 อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า speed เนี่ยคือต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณไปเก็บ5เนี่ยบางที4มันก็ใช้ได้นะครับ HP ก็ตามสูตรมันเท่าไหร่ HP อ่ะ ผมว่าเอาอย่างละ5ดีกว่านะ เพราะว่า HP Attack Defense นะฮะ มันค่ามัน max ที่8เนาะ ฉะนั้นเราเก็บประมาณนี้นะ ส่วนอันอื่นเนาะไม่เป็นไรเนาะ ถือว่าพ่วงมาแล้วกันเนาะ ก็กดนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกไปนะครับ อันต่อมานะครับ เซตที่2เนี่ยนะ เซตที่2ก็ผมไปเซตของ rune EX นะครับ rune EX เนี่ยผมจะเก็บแค่ ม่วงกับ ตำนานนะครับเนาะเป็นแบบ6ดาวนะ แล้วก็ เหมือนเดิมครับ เอา4แบบนี้นะ หรือใครที่แบบว่าเฮ้ย ของผมตั้งเหมือนกับพี่แล้วกันนะ ตั้งเหมือนกับพี่แล้วกันช่องหนึ่งเนี่ยงั้นผมไปเอาดูเดือดด้วยนะครับ ไปเอาดูเดือดด้วย ช่องที่2จะได้ไม่ต้องมาตั้งดูเดือดอีกนะ จะได้ไปตั้งเป็นอย่างอื่นนะ อาจจะตั้งเป็นแบบนี้ก็ได้ ดูเดือดแบบว่าเก็บแบบแค่ตำนานนะ แล้วก็ ค่านี้นะก็คือม่วงไม่เก็บแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับไปเซต อันนี้เซต rune อะไรดีล่ะ เซต rune โทสะนะครับ ผู้เล่นใหม่บอกว่าพี่ผมต้องการโทสะวะนะเอาโทสะแล้วก็ rune แวมไพร์เนี่ยนะไปลงดันนะครับ เก็บแบบ6ดาวนะครับผม เนาะก็ค่าส่วนใหญ่ก็เก็บประมาณนั้นด้วยนะ speed 4ที่เหลือ5เก็บแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะ ไปตั้งเอาไว้นะครับ ว่าจะเก็บ rune อะไรบ้างทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณฟาร์ม golem ถูกไหมฟาร์ม golem ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเนี่ยเก็บเฉพาะดาบฉับไวซินทาพิฆาตก็ได้นะครับ ตั้งเป็นฮีโร่ตำนานแล้วก็6ดาวนะครับผมแล้วก็ตรงเนี้ย speed เก็บ4ขึ้นไปเพราะว่า rune 6ดาวนะครับมันเก็บ speed อยู่4อยู่แล้วถูกป่ะแล้วก็ค่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ เก็บที่มันมี ค่า5ขึ้นไปนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองขายดู แต่ว่า rune มันจะน้อยหน่อยนะ เดี๋ยวมาลองขายดูนะอ่ะขายปุ๊บนะครับ ถามว่าตรงเงื่อนไขไหมเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเพื่อนๆเวลาจะขายนะครับ ลองก่อน ตั้งเสร็จแล้วลองก่อนนะว่ามันขายถูกไหมนะครับ rune อันแรกเป็น rune อะไร อันนี้ผมยังไม่ได้ตั้งเนาะถูกไหมอันนี้ไม่ตั้งโอเคเป็นค่าแฟตถูกต้องนะครับ เม็ดนี้ทำไมไม่ขายให้ผม มี speed 6ตามเงื่อนไข HP 7 เกินถูกไหมอ่ะเก็บไว้นะครับ เม็ดนี้นะครับผม เม็ดนี้มีอะไรบ้างอ่ะกินมาดูก่อน เม็ดนี้เป็นแฟตเนาะโอเคถือว่าถูกนะครับเม็ดนี้ เป็นอะไรเป็นเลือดอุ้ยทำไมเลือดขายให้เราล่ะ เลือดเป็น speed 6ด้วยนะครับผมทำไมเลือดขายเนาะเดี๋ยวกลับมาดูเงื่อนไขกันก่อนนะครับ เราได้ตั้ง ไว้หรือเปล่าว่าให้เก็บ rune พลังด้วยถ้าเกิดไม่ได้ตั้งก็มาใส่ดูนะครับแล้วก็ลองไปติดตามเงื่อนไขเพื่อนๆนะอ่ะนะครับ ปั๊บเห็นไหมพอเราบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเราต้องการเก็บ rune พลังด้วยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ผู้เล่นใหม่นะเก็บหมดเลย rune ทุก rune เนาะ <laughs> เก็บหมดเลย rune ทุก rune เนี่ยนะ เนี่ยนะครับก็คือ rune 1ดาวเนาะนี่6ดาวเนาะแล้วก็เนี่ยนะครับ rune เนี่ยอาจจะติ๊กหมดเลยก็ได้นะทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็เป็นฮีโร่กับตำนาน6ดาวนะครับเก็บค่าที่มี HP Speed 4 HP 5 Attack 5 Defense 5 ก็ได้เนาะคือจะได้ไม่ต้องไปนั่งคัดค่าอื่นให้ปวดหัวนะครับ คือมีค่าอะไรสักอันนึงตรงเนี้ยมันก็เก็บแล้วมันจะไปเก็บไปคัดอันที่ไม่เอานะที่หลังนะง่ายสุดนะครับนี่ของผมตั้งแบบนี้แล้วกันเนาะ นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆนะง่ายๆก็คือตั้งทั้งหมดเนาะที่แรกพี่ทำไมพี่ไม่บอกให้ผมตั้งที่แรกทั้งหมดนะครับ จะได้ทำความเข้าใจนะว่าอันไหนมันที่ต้องมาตั้งบ้างเนาะนะครับ อันนี้ก็คือกดขายเพราะว่าผมไม่ได้ตั้ง rune พลังถูกไหมแต่ว่าค่ามันสวยอยู่นะ ใครที่แบบว่าอยากเก็บ rune พลังอีกก็ลองเว้นไว้นะครับอันนี้ เป็น HP นะครับผมแต่ว่าตรงตามเงื่อนไขที่จะเก็บแต่นี่ผมไม่เก็บนะ อันนี้ ไม่เอานะครับ คือมันมี HP 5ไงนึกออกไหมมันมี HP 5ที่เราตั้งไว้มันก็เลยมีอยู่นะครับอันนี้ก็คือคีแดมเนาะแต่ว่า ออฟลองไม่ตรงตามเงื่อนไขเลยนะมันก็ขายนะครับ อันนี้สีฟ้าก็คือแน่นอนอยู่แล้วต้องขายเนาะ นะครับเรามาดูอันนี้มั่ง อันนี้ถูกต้องนะ ถูกต้องหมดเลยนะครับอันนี้ผมขายไปเลยนะเพื่อนๆนะเนี่ยเวลาเพื่อนๆฟาร์มจริงนะลองพยายามช่วงแรกๆที่เล่นนะครับลองดูก่อนว่ามันตรงมันถูกหรือเปล่านะถ้าเกิดว่า มันถูกแล้วเนี่ยครั้งต่อไปเราก็จะได้มีความมั่นใจไงว่าเฮ้ยมันตั้งไม่ถูกแล้วนะสามารถกดขายได้เลยนะครับ แรกๆก็พยายามตั้งก่อนเพื่อนๆอันนี้ผมไม่เอาเนาะซึ่ง นะครับถามว่า dungeon อื่นเหมือนกันไหมสมมุติว่าผมไปฟาร์มมังกรนะครับกดฟาร์มมังกรไปจี้ผมพอไหม จี้ผมพอไหมผมซื้อแค่นี้แล้วกันนะครับ ดูมันเหลือไม่ใช่หรอก ทีนี้มังกรผมจะขายอะไรบ้างทุกคนนะครับมังกรผมมาเซตตรงนี้ช่อง4ถูกไหมช่อง4มังกรผมจะเก็บ rune เกาะนะครับแล้วผมก็จะเก็บแค่ตำนานเท่านั้นนะซึ่งผมคิดว่าไอ้ rune เกาะเนี่ยผมค่าเยอะไปแล้วนะแล้วผมก็จะเก็บที่ ค่าประมาณนี้เนาะนะครับต่อมา rune อย่างอื่นมีอะไร drop ในมังกรอีกมั้ง drop ในมังกรโต้กลับโต้กลับนะครับโต้กลับผมเก็บแค่ ฮีโร่กับตำนานเนาะแล้วก็ speed เนี่ยผมต้องการสัก4นะแล้วก็ อันนี้ผมว่า5มันน้อยไปผมยังละ6นะ นะครับ เพราะ rune ที่เหลือผมมีเยอะอยู่แล้วนะเนี่ยผมก็ตั้งค่าไปเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาตั้งได้เนาะเนี่ยมันมีอยู่8แท็บนะฮะคิดว่าน่าจะพอเนาะ <laughs> น่าจะเพียงพอต่อเพื่อนๆนะในการใช้งานนะครับ หรือใครบอกว่าพี่ถ้าเกิดว่าพี่ตั้งเกาะกับ โต้กลับเนี่ยผมว่าตั้งเหมือนกันเนี่ยเราก็ใส่ไปตรงนี้ก็ได้นะเกาะกับโต้กลับเนาะเนี่ยเกาะกับโต้กลับนะครับเห็นไหม แล้วนี้ก็ไปใช้ของอย่างอื่นนะครับมีอะไรบ้างล่ะ นี่ฮะฟาร์มไปตั้งไปเรื่อยๆเพื่อนๆนะวันแรกเอาไปลองนะครับส่วนวันที่2เอาจริงก็คือ ถ้าค่าที่เราตั้งเนี่ยมันโอเคแล้วนะเราก็สามารถกดขายได้เลยนะครับอันนี้ผมประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับ อันนี้ล่ะอันนี้เข้าเงื่อนไขไหมลองขายดูนี่ทำไมเขาไม่ขายให้เราล่ะ มันมี HP นะครับ แป๊บนึงนะ HP speed 4อ๋อมันมี speed 4อยู่ทุกคนนะฮะเขาเลยไม่ขายนี่ไงใช่ไหมเมื่อกี้เราตั้งไว้ ก็คือแท็บที่4ป่ะแท็บที่5โต้กลับมาเกาะเห็นไหมโต้กลับเกาะนะครับเป็นรูนฮีโร่ตำนาน6ดาวเนาะค่าที่4เอาลองที่5ดูนะ ลองที่5ดูถ้าลองที่5ปุ๊บเขาจะขายให้เราเลยนะไม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะครับก็จะขายไปนะประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะขายไปแล้วนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเก็บ ที่สัก4พอละ <laughs> นะฮะโอเค นะครับผมเนี่ยก็จะประมาณนี้นะเรื่องของการเซตค่านะครับยากไหมทุกคน มีใครงงไหมฮะถ้างงก็ กลับไปดูต้นคลิปใหม่นะครับผมแต่ผู้เล่นใหม่นะถ้าเกิดเอาง่ายๆเลยนะ การที่คุณจะนั่งเซต rune นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ เข้ามาเนาะเซตหน้าแรกก่อนนะเข้ามาเนี่ยนะครับแล้วก็เอาสักหน้าก็ได้6ต้อง6เนาะเซตเนี่ยเลือกเป็นทั้งหมดเลยก็ได้ เก็บตำนานฮีโร่6ดาวนะครับเลือกตรงนี้4ตรงนี้5นะครับเนี่ยแล้วคุณจะคัด rune ง่ายขึ้นเยอะเลยนะ เวลา rune drop ได้เนี่ยคุณก็คือไม่ต้องคิดมากเลยนะกดขายขายขายนะครับเวลา rune อะไรที่มันสวยจริงเนี่ยค่อยตีบวกเนาะนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะแถมให้นิดนึงนะเพื่อนๆนะแถมให้นิดนึงแต่สิ้นสุดก่อนนะครับ เผื่อคนสงสัยว่าพี่ฟาร์มอะไรนะผมถามใน stream มานะครับคนดูบอกว่า ทำไมเวลไวจัง <laughs> ทำไมเวลเขาไวจังนะครับเขาไปฟาร์ม3หัวทุกคนนี่เขาไปฟาร์ม3หัวนะครับ3หัว EXP ขึ้นไวเนาะแล้วก็3หัวเนี่ยนะครับ อันนี้ค่อนข้าง ซับซ้อนเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็เหมือน rune นี่แหละนะเหมือนอัญมณีนะช่วงแรกถ้าเกิดใครที่ยังไม่ตั้งเนี่ยนะก็ นะครับอันนี้คืออัญมณีแล้วนะอัญมณีขายอะไรบ้างนะครับ อันนี้คืออัญมณีอีกอันคือ หินลับนะครับอัญมณีเนี่ย ผมขายหมดเลยนะสีฟ้าผมไม่เก็บแล้วนะ ถูกไหมแล้วก็ยกเว้นนะฮะอันนี้คือข้อยกเว้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเว้นอะไรเราก็มาตั้งนะครับซึ่งผมคิดว่า สีม่วงถูกไหมสีม่วงผมจะเก็บไหม เก็บหมดแหละ <laughs> เดี๋ยวค่อยมากดคัดอีกทีเนาะขายสีฟ้าก็โอเคแล้วนะ อันนี้สีม่วงเนาะ สีม่วง speed 4อย่างนี้ปกติเพื่อนๆเก็บไหมถ้าเกิดของใครมันเยอะขนาดนี้นะเพื่อนๆลองกด ตรงนี้เข้ามานะครับแล้วก็เสริมเนี่ยอันนี้ไม่อันนี้น้อยใช่ไหมเสริมให้มันได้4นะเนี่ย นะครับเสริมตรงนี้ไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าคุณมีเวลาว่างนั่งมอนิเตอร์อยู่นะเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วก็อันนี้เสริมไปเลยนะครับเสริมให้มันได้7นะ นะครับจะได้ไม่ล้นมากจะได้ไม่เก็บทิ้ง10กว่าเม็ดนะเกือบ20เม็ดนะครับบางคนเนี่ย คือถ้าเกิดเป็น EX เนี่ย EX Will Swift เนี่ยเก็บเยอะไม่แปลกนะแต่ถ้ารูนอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ควรเก็บเยอะมากเนาะนะครับโอ้โหนี่จะหมดแล้วไม่เอาละ <laughs> เอาไว้ใช้งานจริงมั้ง นะครับผม ลองดูได้อะไรบ้างจริงๆอันที่ผม อยากจะให้เวลมันอัพนะเพื่อนๆจะได้เห็นนะว่า ของผมอะเสามันยังไม่เต็มเนาะมันก็จะได้เป็น scroll แทนนะครับอย่างเงี้ยอย่างนี้ถ้าเกิดใครไม่เอาแล้วเนี่ยคุณก็ไปตั้งได้นะว่า ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เขาเรียก rune อะไรทุกคนเมื่อกี้เขาเรียกหินอะไรหินเสริมของอะไร อดทนเนาะอดทนนะหินลับอดทนนะหินลับนะครับ ยกเว้นการตั้งค่านะครับประเภท หินลับถูกไหมอดทนนะครับ อดทนผมสีม่วงเนาะแล้วก็ ยกเว้น speed นะครับ Attack เนาะนี่เราต้อง ขายไหมเราต้องขายสีม่วงเลยนะ สีม่วงที่เราตั้งค่าไว้ตามนี้นะครับอ่ะทีนี้เนาะเขาก็จะขายให้เราแล้วแหละใช่ไหม ก่อนนะทำไมไม่ขาย หินลับอดทนนะครับผมเอาใหม่ หินลับนะครับ ต้องตั้งตรงนี้ด้วยนะว่าขายม่วงเนาะ หินลับหินลับหินลับขายม่วงแล้วก็ยกเว้นนะครับ เซตอดทนเนาะ อันนี้ก็จะขายให้แล้วนะครับผมโอเคถูกต้องนะ แต่ว่าก่อนขายเนี่ยถ้าเกิดว่าใครไม่ชัวร์นะครับกดตั้งค่าดูก่อนนะเพื่อนๆนะ กดตั้งค่าดูก่อนนะครับเดี๋ยวขายของดีไปซวยเลย อันนี้ผมไปตั้งอีกทีแบบละเอียดแล้วกันนะครับผม อันนี้เวล98แล้วนะอันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเนี่ยนะ แต่หินลับผมว่ามันขายง่ายกว่านะผมจิ้มทีละอันก็ได้นะมันดูง่ายกว่านะครับหรือว่าบางอันเนี่ยเราสามารถกดบวกได้เลยนะแบบบางทีบางอันเนี่ยอย่างนี้5ใช่ไหมไม่สามารถกดเพิ่มก็ได้เนาะนะครับก็ค่อนข้างไวดี นะครับเดี๋ยว ตรงนี้นะทุกคนนะซึ่ง ไอ้ตรง skill นะครับอันนี้ของผมเต็มหมดแล้วนะมันเหลืออื่นๆนะครับอื่นๆก็คือป้อมปราการตรงนี้ผมยังไม่เต็มนะเห็นไหมว่ายังอัปเกรดได้อีกนะ10เวล19แล้วตรงเนี้ยผมยังไม่เต็มผมก็เลยได้ของไม่ครบนะครับผมก็เลยได้แค่ scroll ไป240ใบแล้วก็ scroll legend 18ใบนะ ตอนนั้นลุงนี้อัพให้เต็มดีกว่า <laughs> เอาอีกแรกอย่างอื่นหมดไงนะครับลุงนี้เอามาอัพแต้มเสาให้เต็มดีกว่านะถ้ารู้มีอัปเดตนี้ขึ้นมานะ ก็กิจกรรมใหม่เนาะนะครับนี่ ตรงนี้เราก็ฟาร์มได้เรื่อยๆนะเพื่อนนะ ซึ่งนะครับแต้มที่ได้รับจากโบนัสเนี่ย 3,000 นะเพื่อนๆสามารถฟาร์มได้ยาวๆเลยนะครับเนี่ยเขาก็จะมีแบ่งเงื่อนไขต่างๆนะแล้วก็มารับของเนาะนะครับก็ค่อนข้างดีเลยกิจกรรมแจกถือว่าแจกเยอะนะครับโอเคเวลน่าจะยังไม่อัพแหละ <laughs> เอาเป็นอัพว่าเอาเป็นแบบว่าก็คือถ้า นะครับถ้าไอ้ตรงเนี้ยเต็มหมดนะครับคุณก็จะได้เป็น scroll เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไม่เต็มคุณก็จะได้เป็นคัมภีร์นะครับประมาณนี้แล้วกันโอเคคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม